ถ้าเล่าไปแล้วมันก็ คือปู่ทวดนี้ทางนี้ไม่เคยรู้จักนะ แล้วใจมันเคยมันเกลียดแต่ปู่ทวดนะ เจอปู่ทวดมาไรเนี่ยต้องเจอหน้ากันทันทีเลย ถ้าอะไรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นของปู่ทวดขายกินให้หมดอย่าให้เหลือเนี่ยมันเกิดอาฆาตพยาบาทนะ
เหตุเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นขอรับ
อืม มีอยู่วันหนึ่งนะหลวงพ่อนี้เนี่ย ไป ไอ้ ด่านประกอบ ด่านประกอบเนี่ยมันอยู่สงขลาน่ะ ชายแดนไทย ไทยมาเลเซีย ทีนี้ลูกหลานนี่เขาไปสร้างเจดีย์ใหญ่นะอยู่กับชายแดนด่านประกอบน่ะ เขาก็เลยนิมนต์ทั้งนี้ไป เขาก็เลยนิมนต์ทั้งนี้ไป คือไปเอาปู่ทวดน่ะใส่เจดีย์ ทีนี้ทางนี้เก่าหูไปหน้าตาไปไล่แหละเพียงแต่แค่ว่าวางภาพพจน์ไม่ให้ลูกศิษย์มันจับได้ว่าเรานี่ก็ศรัทธาที่กันนะแต่ใจเรานี่ปฏิเสธเลยไม่ศรัทธาเลยตำหนิเลย ในใจมันเกิดการ เกิดเกิดการไม่ไม่ศรัทธาเลยนะเป็นภาระของเราเฮ้ยพระแก่ขนาดนี้เป็นภาระของเรา ใจมันต่อต้านใจมันบ่นตลอดเวลา <coughs> ทีนี้เราก็เลยใส่ไปแบบในความไม่เต็มใจเราเอาเอาใส่ไปเถอะกับพระแก่ๆองค์หนึ่งเราว่าคิดมากมันทำไม มันไม่มีความเสน่หาเลยนะ พอแต่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเราก็กลับมาพัทลุง พอมาเสร็จปั๊บตอนเย็นๆเนี่ยเรากำลังนั่งเล่นอยู่อย่างนี้เนี่ยอยู่ๆปู่ทวดมา ท่านเดินดุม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 มา ท่านก็เลยชี้หน้าว่าเงี้ย ไอ้แก้ว ปู่รู้นะว่ามึงเนี่ยไม่ศรัทธาปู่อ่ะ มึงเนี่ยมันไส้ปู่ใช่ไหม แม่ มึงเห็นปู่มึงว่าจะย้อนปู่ทิ้ง อัฐบริขารของปู่ทวดน่ะมีเท่าไรขายมันให้หมด บาปกรรมกูรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนิสัยของมึงเนี่ยนี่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  มึงยังไม่เลิกแค้นปู่เลยใช่ไหมไอ้แก้วเนี่ย แล้วก็บอกว่าใช่ปู่อ่ะ ทำไมพระองค์อื่นนี่ผมกราบได้เองแต่ทำไมปู่ทวดนี่ผมกราบไม่ได้เลยนะปู่ มันแค้นอะไรกันนักกันหนานี่นะเนี่ยในใจของผมเนี่ยผมยังหาสาเหตุไม่ได้เลยนะปู่เนี่ย แก้วเอ้ย ทำไมมึงจะแค้นปู่ข้ามภพข้ามชาติขนาดนี้ลูกเอ้ยอย่างเงี้ย ทำไมเนี่ยมันน่าจะพอได้แล้วไอ้ความแค้นในครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะหยุดได้แล้วทำไมมึงยังหอบความแค้นเนี่ยข้ามภพข้ามชาติมาถึงขนาดนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องแปลกนะปู่ ปู่ก็ ปู่ก็เปปู่ก็ผมก็เห็นปู่อย่างนี้แหละแต่ทำไมความแค้นมันถึงพุดขึ้นมาแบบแบบผมเบรกใจไม่อยู่นะปู่เนี่ย เอ้ย อดีตชาติน่ะมันมีเรื่องเล่ามันมันมันมีตำนาน มันมีวิบากกรรมกันมาแก้วเอ้ยเอา มึงอยากจะดูวิบากกรรมของมึงใช่ไหม บอกว่าใช่ ผมอยากจะเห็นคือกันแล้วว่า ไอ้ที่ผมเกลียดปู่แบบเข้ากระดูกเนี่ยเข้ากระดูกเนี่ยมันมันมันเกิดจากอะไรอ่ะ ท่านก็เลยท่านก็เลยทำมืออย่างนี้ พอทำมืออย่างนี้ขึ้นมามันก็เลยปรากฏเป็นภาพใหญ่ขึ้นมา เป็นภาพใหญ่ขึ้นมาว่า คือจริงๆแล้ว ปู่ทวดเนี่ยเป็น บวช ท่านเกิดมาก็เป็นแต่พระ แต่บังเอิญว่าในวัดนั้นเนี่ย เขาบอกว่าปู่ทวดเนี่ย แม่ของทางนี้เนี่ยเป็นหลานของท่าน แต่ทางนี้นะกับนายฐานะก็เป็นเหลนแต่พ่อของทางนี้ตายเป็นลูกกำพร้า ทีนี้พอแต่ทางนี้ใหญ่ได้ได้ประมาณหลายปีแล้วแหละได้ประมาณจักสี่ห้าปีแหละ ทางนี้เนี่ยไม่ค่อยอยู่บ้าน ถือได้กระสุนอันหนึ่งได้หนังกระติกอันหนึ่งก็ไปเขาแต่ไปแต่ป่า ไปอยู่ใกล้ไอ้พวกไอ้พวกที่ล่านกล่าสัตว์น่ะ แม่ของทางนี้ก็เลยตามหายังไงก็ไม่เจอ มาเจอกันแต่ตอนตอนกินข้าว ทีนี้ปู่ทวดเนี่ย ไอ้ทีนี้ปู่เนี่ยแม่ของนี่ก็เลยไปหาปู่ทวดบอกว่าปู่ ไอ้แก้วน่ะวันทั้งวันเนี่ยไม่รู้มันไปไหนดอกมันไปคลุกอยู่แต่ในป่าในเขา โอ้ยฉันกลัวว่าฉันน่ะจะเลี้ยงลูกไม่ดี มันจะกลายมาเป็นเสือเป็นสาง ฉันอยากจะเอาไอ้แก้วน่ะ มาติดตามอยู่กับปู่ให้ปู่อบรมมันเผื่อมันจะเกรงใจปู่ด้วย แต่ละวันเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมันดอกเห็นมันแต่ตอนกินข้าว ไอ้ตอนกลางวันนี่ไม่รู้มันไปไหนนี่นะ อยากจะให้ปู่เนี่ยเอามันมาบวชเณรแต่พยายามให้ปู่จะดีไหมอย่างเงี้ยเออเออเออดีดีอยู่ ตอนนี้นะมันใหญ่หรือยังวะมันใหญ่แล้ว อย่างนั้นเนี่ยตอนเช้าเนี่ยอีนาง มึงพามันมาเลยเด้อเดี๋ยวปู่จะอยู่จะคอยอยู่กับวัด จากนั้นเป็นต้นมาแม่ของท่านก็เลย ก็เลย เขาเรียกกันเลยพาทางนี้เข้าวัด พาเข้าวัดทางนี้ก็เลยไปอยู่ในกศลา พอไปอยู่กศลาขึ้นมาปั๊บที่นี่ปู่ท่านก็นั่งอยู่เลย แก้วเอ้ยนี่คือปู่ของเองนะปู่ของเรานะ เนี่ย เนี่ยแม่เนี่ยเป็นหลานปู่แต่มึงน่ะก็เป็นเหลนปู่นะเนี่ยเปรียบเสมือนก็ทวดนะเนี่ยแก้วเอ้ยอย่างเงี้ย ที่นี่ แม่ของนี่ก็เลยไปพูดอะไรไม่รู้ท่านก็เลยรับทั้งนี้อยู่วัดด้วย ท่านก็เลยบอกว่าแก้วเอ้ย แม่มึงน่ะมาฝากปู่เอาไว้เนี่ยให้ดูแลมึงน่ะมึงก็ไม่ต้องไปบ้านหรอกนะอยู่กับปู่เนี่ยตลอด เดี๋ยวปู่จะอบรมมึงเอง อย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมันมีมนต์สะกดทำให้เรากลัวท่านไม่รู้ไม่รู้ตัวทั้งๆที่เราเนี่ยดื้อขนาดนะ ดื้อเลยแหละ ใครจะมาห้ามทางนี้ไม่ได้ถ้าทางนี้จะหนีออกจากวัด มันก็เหมือนกับว่ามันมีมนต์อะไรนี่มันทำให้เราเนี่ย ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งนี้เนี่ย คือ อยู่แต่วัด วัดหลังวัดวัดมันก็ใหญ่นะ แต่ว่ามีหลวงปู่ทวดองค์เดียว พระนอกนั้นไม่มีสักองค์เลยทีนี้ไอ้เราก็ไปอยู่ปั๊บเนี่ยมันก็เกิดความเหงาเด ถึงเวลานี่เราก็ไปนั่งอยู่ใกล้ใต้ถ้ำนะอยู่ในถ้ำนะ เพราะในถ้ำนี่มันมีดินทรายเนี่ยมากองอยู่เราก็เอาดินทรายมากองมากองมาปั้นปั้นปั้นอยู่ พอมาปั้นอยู่ขึ้นมาปั๊บแก้วเอ้ย เดี๋ยวนั่งคอยปู่อยู่นี่นะอย่าไปไหนนะลูกอย่างเงี้ย อ้าวปู่จะไปไหนครับอย่างเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวปู่จะไปแสดงธรรมะโปรดโปรดพวกบังบดเขาหน่อย เพราะมาคือมาเช้านี้นะเขานิมนต์ให้ปู่เนี่ย ไปฉันเพลอยู่บ้านเมืองของเขา เดี๋ยวตอนกลับมาเนี่ยอย่าไปไหนนะต้องมานั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวปู่จะเอาขนมมาฝากเนี่ย ท่านก็เดินเข้าไปในไอ้ไอ้ภูเขาน่ะหาย ทั้งทั้งที่ภูเขามันก็มีแต่หน้าผาท่านเดินหายแงบเข้าไป ไปแล้วไปเสร็จมา ทีนี้พอแต่ไปพักจะพักใหญ่หนึ่งแหละ อยู่ๆท่านก็เดินออกมาจากไอ้ออกมาจากจากภูเขาน่ะ เราก็มองเห็นท่านเดินออกมา ทีนี้อยู่ๆน่ะมันมีคนน่ะมันมีไอ้มือน่ะ ยื่นย่ามมาให้ท่านน่ะเพราะว่า มันยื่นย่ามมาให้ท่านน่ะท่านก็เลยตะพายย่ามมา ตะพายย่ามมาก็มาหาเราไอ้เรากำลังนั่งเล่นกองทรายอยู่ แก้วเอ้ยเอาเนี่ยปูเนี่ย เอาผลไม้เนี่ยมาฝากมึงเนี่ยลูกเอ้ยกินไปซะนี่ ที่นี่มันแอปเปิลมันลูกใหญ่ๆขนาดนี้เด้ แล้วก็ลูกทับทิมอีก แล้วก็ขนมอีกหลายลูกอ่ะเอามาก็คือย่ามหนึ่งนะแล้วก็นั่งกินแบบสบาย ปูปู ปูเอามาจากไหนเนี่ยผลไม้นี่นะโอ้ พอดีปูน่ะไปแสดงธรรมะ แล้วบอกแล้วก็เลยบอกเขาว่ามีหลานอยู่คนหนึ่งมันมาบวชอยู่ด้วยมันมันมาอยู่ด้วยอยากจะเอาขนมพวกเนี้ยไปฝากมัน ให้พวกกายทิพย์เนี่ยเอาของที่เหลือนี่นะใส่ย่ามไปด้วย เขาก็เลยใส่ย่ามมาแล้วก็ถือส่งปูมาถึงมาถึงปาก มาถึงไอ้ปากปากทางเขาก็เลยยื่นให้ปู เรารู้แล้วว่า ไอ้ในผนังหินนั่นน่ะมันมีมือยื่นไปยื่นมามันมันก็ว่าท่านจะยื่นท่านจะยื่นรับอะไรสักอย่างหนึ่งเราเห็นแต่มือแต่เราไม่ค่อยเห็นตัวคน พอเราก็นั่งเล่นอย่างนี้อีกพอตกตอนเช้าอีกแหละ ท่านก็แก้วเอ้ย เดี๋ยวนั่งคอยปู่อยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ เดี๋ยวปู่จะไปฉันเพลอยู่เมืองทิพย์สักหน่อยนึง เดี๋ยวคราวนี้ท่านเดินเข้าป่ากล้วยเด้ ไอ้เดี๋ยวท่านเดินเข้าป่ากล้วยหาย แล้วสักพักหนึ่งท่านก็มา มาเสร็จปั๊บท่านก็เอาย่ามของท่านเนี่ยที่เขานี่เอาขนมมา มันก็มีขนมโบราณโบราณน่ะท่านก็มาให้แล้วเอาเอานี่กินไปซะนี่ เขาฝากมาให้บอกว่า ไอ้มีลูกมีหลานน้อยเฝ้าวัดอยู่ ตอนนี้นะให้มันนั่ง ให้มันคอยให้มันเฝ้าวัดคอย แล้วจะเอาขนมไปล่อมันสักหน่อยนึงอ่ะ ก็เลยมาอีกเขานี่เป็นขนม พอกินไปกินมาปั๊บ อีกคราวนี่เราก็เกิดนึกยังไงล่ะปูปู ผมเห็นปู่เดินเข้าไปในถ้ำในผนังถ้ำตะกอกล้วยหายน่ะ แล้วอยู่ๆปู่ก็ได้ขนมมาให้ผมกินนี่น่ะ ผมถามหน่อยเถอะว่าถ้าผมเนี่ย คือจะจะเป็นอาจารย์สอนสอนเทวดาเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมปู่อ่ะ เอ้ยเด็กๆอนุบาล สอนวิชาให้แป๊บเดียวก็ไปเทศได้แล้วแหละจะไปยากอะไรหัวมันไอ้ไอ้แค่ไปสอนเทวดา ปู่อย่างนั้นเราก็เลยเราก็เลยเราก็เลยไปจับข้อมือปู่กระเช่ากระชอกอ่ะปู่ปู่ ผมอยากจะไปเป็นอาจารย์ของเทวดาเนี่ยอยากจะไปสอนเขาน่ะ ให้ปู่เนี่ยช่วยหาวิธีการให้ส่งเสริมให้ผมเป็นเทวดาเป็นพระผู้มีฤทธิ์ได้ไหม เพราะว่าผมอยากเป็นอาจารย์จริงๆนะเออเออเออเอาอย่างนั้นไม่ยากแล้วปู่จะฝึกวิชาให้ พอจากนั้นเป็นต้นมา ท่านก็เลยจดคาถาให้สามตัวเอานี่ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าตัวนี้ตัวนี้แล้วนะ ทีนี้ วิธีการทดสอบบารมีน่ะการจะเดินไปการจะเดินทะลุมิติ มิติพวกกายทิพย์ไปเนี่ย จะต้องเดินบนน้ำให้ได้นะ ครับครับครับแต่วิชาอันนี้น่ะ ถ้าท่องขึ้นใจแล้วสติตั้งมั่นเนี่ยมันยืนมันมันเดินบนน้ำได้ เราก็เอาคาถามาท่อง พอเราเอาคาถามาท่องปั๊บก็ฟัดว่า นะโมสามจบเรียบร้อยเสร็จปั๊บก็ว่าคาถาปั๊บ พอเดินไปก้าวแรกมันมันเหยียบมันเหยียบน้ำได้นะ ก้าวสองมันดีใจฟัดว่าตกน้ำตัว <laughs> ตกน้ำน้ำก็เคียงนี้แหละ พอปู่ท่านเห็นขึ้นมาเนี่ยอ้าวเฮ้ยแก้ว มันพลาดนี่ท่าไหนวะมึงไปลืมคาถานี่วะผมเพลินผมมอแต่เพลินดีใจครับว่าผมก้าวเที่ยวแรกแล้วผมเหยียบได้ไอ้ก้าวที่สองเนี่ยผมไม่ตกครับปู่มึงลุกขึ้นมาเลยมาว่าไหมเฮ้ย ท่านก็เลย ท่านก็เลยมามามาลุกขึ้นมาว่าไหม จากนั้นเป็นต้นมา แล้วก็มาอีกมันก็เปียกเพราะว่าไปว่ามา ทีนี้ไปไปมามาเหยียบไปก็ตกน้ำตุ้มตกน้ำตุ้ม มันเกิดความคิดบอกว่ามันจะต้องทำให้ได้โอ้ตกน้ำพอตกน้ำไปตกน้ำมาก็บอกเอาเอาเอาแค่นี้พอก่อนแค่นี้พอก่อน โอ้อย่าอย่าอย่าไปฝืนเลย สมาธิไม่มีความตั้งมั่นนี่ยังไงมันก็ยังไงมันก็ไม่คลังดอกคาถาไม่คลังไม่คลัง เราก็เลยพัก วันหลังมาใหม่อีกแล้ว ปูไม่รู้ปูกับชั้นอาหารเรียบร้อยแล้วแหละอีกคราวนี้ไปบิณฑบาตนะคือไม่รับงานเขานะ ไม่รับงานเขา ปูอีกคราวนี้ไปบิณฑบาตแต่เช้ามาพักก็มานั่งอยู่ใกล้โขดหิน เอาแก้วเอ้ยวันนี้เอาใหม่นะ พอวันนี้ก็เดินได้สักหน่อยหนึ่งมันก็ตกน้ำตกน้ำโอ้ ไปไปพอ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 ทำใจให้สงบ อย่าให้มัน ทำใจให้สงบ เอาตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรหรอกเอาเอาเอาแค่นี้ก็พอแล้ว พอวันที่สามเด ท่านก็มาคอยแต่เช้าเลย แก้วเอ้ยพร้อมหรือยังลูกว่าพร้อมแล้วครับ วันนี้ต้องให้ผ่านนะไม่ผ่านก็ต้องผ่านเพราะมันเสียเวลามาตั้งหลายวันแล้วนี่ เฮ้ยปูไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยห่วงแต่เองนี่แหละ ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นมาท่านก็นั่งสมาธินั่งพูดนะ เราก็สวดมนต์คือกันนะเราก็สวดมนต์ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าคาถาไป ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีมือใหญ่ๆอ่ะมันมีมือใหญ่ๆน่ะมาประคอง ไอ้บ่าของเราเนี่ยสองอันน่ะ ทำให้เราเนี่ยเดินลอยบนน้ำได้ แต่ในขณะเดียวกันเรามีความรู้สึกว่ามันมีมือใหญ่ๆน่ะมาประคองเราเนี่ยให้เดินผ่าน พอเดินผ่านปั๊บเราก็เลยกระโดดขึ้นฝั่งปั๊บ ปูผมข้ามได้แล้วปูเออเออข้ามได้แล้วนี่วิชาเก่งแล้วนะเนี่ยนี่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  แต่เราก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันมีมือใหญ่ๆมาจากไหนมันมาประคองบ่าของเราเนี่ยให้เดินไป แต่ว่าเออมามันดีแล้วก็ดีแล้วแหละ แต่เราก็ยังสงสัยอยู่ พอแต่ตอนนั้นนี่ท่านก็เลยบอกว่าเอ้าเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวปู่จะบวชเณรให้ แล้วก็จะได้จะได้ไปสอนเขาละอีกเขานี่ ในที่สุดท่านก็เลยจับบวชเณรให้ทั้งนี้ ทีนี้พอบวชเณรปั๊บ โอ้ย ชีวิตของปู่ทวดนี่มันโอ้ยทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้ นั่งสมาธิตั้งแต่สองทุ่มเนี่ยยันหกโมงเช้าเนี่ยนั่งไม่กระดุกกระดิกมันเป็นไปได้ยังไง อุ้ยทำไมมันเคร่งครัดขนาดนี้เราก็มองไปมองมาพอเราบวชวันแรกปั๊บท่านก็ให้นั่งท้ายแล้วเด้ ท่านก็ให้นั่งท้ายตัวท่านเลยแล้วก็นั่งไป พอนั่งปั๊บเราก็นั่ง นั่งปั๊บอยู่ๆมันพงกนะมันพงกมันก็ลับลับไป ในขณะที่ลับนั่นน่ะมันก็มีไอ้มือใหญ่ๆมันมาเขอขัวเราชก แล้วก็ตื่นขึ้นมาอ้าวเฮ้ยใครเขอขัวกูวะ เอ๊ะท่านก็จุดเทียนเอาไว้เนี่ยมันสลัวสลัวมันหาตัวคนไม่เจอใครมันเขอขัวกูไอ้หานี่วะนี่ และตั้งสติใหม่ท่านก็นิ่งนะ นั่งไปมันหลับ มันถึงประมาณหกทุ่มเนี่ยพอมันหลับขึ้นมาเขอขัวพ้องอีกแหละอ้าว ไปไปมามาอีกคราวนี้มันเราเราเริ่มกลัวแล้วแหละว่ามันมีคนเนี่ยมองเราอยู่ พอเราล้านั่งพักหนึ่งมันรับแหละ พอรับสักพักหนึ่งมันเขอขัวเราชบอีก อ่า มองซ้ายมองขวาเห็นแต่จักรีจิ้งจงจิ้งจันอะไรต่างๆมันร้องเงี้ยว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 มันสร้างความหวาดกลัวให้กับนั่นเลยเพราะว่าพระ ในวัดนั้นมีมีมีปู่ทวดกับทั้งนี้แค่สององค์เอง ทำไมมันวังเวงขนาดนี้วะ น่ากลัวจริงๆเลยนี่ เราก็เลยคลานกอบแกบกอบแกบมานั่งอยู่หน้าหน้าปู่ทวด ท่านก็นั่งเฉยนะ เราก็นั่งอยู่ข้างหน้าแหละนั่งอยู่ใกล้ๆตักท่านแหละท่านก็นั่งเฉย มา อีกคราวนี่มึง มึงเขอหัวกูไม่ได้แล้วแหละ ถ้ามึงเขอหัวกูนะมึงก็มึงก็ต้องเอามือมึงข้ามหัวปู่ทวดมึงก็ข้ามมึงก็จะบาปดีแล้วอีกคราวเนี่ยเราก็เลยทีเนี้ย เราสามารถเราแต่เรานั่งปั๊บนั่งไปนั่งมาเราก็เลยรับ รับปั๊บมันไม่กล้าเขอหัวเราเด้เพราะว่าไอ้มือใหญ่มันจะต้องข้ามหัวปู่ทวดก่อนมันถึงจะมาเขอหัวเราได้ไอ้เราก็รอดพ้นเลยวันนั้น พอเรารอดพ้นก็ซิว่าเราดีใจนะว่าผีมันไม่มากวนเรา ทีนี้ ลุกขึ้นตอนเช้าเนี่ยพอแต่ท่านฉันอาหงอาหารเรียบร้อยหมดปั๊บ ท่านก็เลยจัดแจงอยู่ๆท่านก็เลยมาพูดกับทางนี้ว่า แก้วเอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ที่ปูฝึกขึ้นมาน่ะมันเป็นเพียงแค่อนุบาล มันยังไม่ถึงขั้นหรอก แต่ถ้าจะเป็นอาจารย์ แต่ถ้าจะเป็นอาจารย์ แล้วก็เดินทะลุภูเขาหน้าผาไปสอนพวกกายทิพย์เนี่ย มันจะต้องบำเพ็ญขั้นสูงสุดที่สุด คืนเนี่ยนะ เดี๋ยวปู่จะบำจะให้จะสอนขั้นอุกฤษให้ขามได้ก็ขามขามไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะเนี่ยครั้งเนี้ย ไอเราก็ดีอกดีใจว่าเราจะเป็นอาจารย์สอนเทวดาแล้วแหละอีกคราวนี้ เรียนแบบ เอาไปให้นั่นเลยเอาไปนู่นเลยเอากัน ทีนี้ก็เลยปรากฏขึ้นมาว่า ท่านก็เลยจัดแจง เอาเสเสนาสนะสองอันเอาเทียนสองเล่ม ท่านก็เลยว่าแก้วเอ้ยไปไปกับปู่ จะไปฝึกขั้นอุทิศให้ มันก็มีถ้ำอยู่สองถ้ำเดียวถ้ำใหญ่อยู่ตรงถ้ำใหญ่อยู่ข้างล่าง ถ้ำน้อยๆชะเง้อหินน่ะมันอยู่ข้างบน ท่านก็เลยจุดเทียนให้แล้วก็ปูปูปูสนะให้ ของท่านก็ไปจุดอยู่ตรงนี้ แก้วเอ้ย นี่นะมึงนั่งอยู่ตรงนี้นะ ครับอย่างเงี้ย ถ้าเห็นอะไรแล้ว อย่ากระดุกกระดิกนะ แล้วให้ถือว่ามันเป็นภาพมายาเข้าใจไหมถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะอย่าวิ่งออกจากตรงนี้นะ ทุกอย่างเนี่ยให้ถือว่ามันเป็นภาพมายา ครับ แล้วปู่จะนั่งตรงไหนนู่นไงของปู่นั่งอยู่นู่นไงจุดเทียนนั่งอยู่นู่น เราก็เลยมองถ้ามีอะไรเนี่ยก็มองดูปู่เด้อว่าอย่างเงี้ย ท่านก็เลยพูดขึ้นมา ไอเราก็นั่งเด้ เราก็เลยนั่ง เพราะเราก็นั่งหวังว่าเราจะไปเป็นอาจารย์สอนให้มันได้กำลังใจเด้ไป คือเดินทะลุภูเขาไปสอนพวกกายทิพย์อ่ะ <coughs> ทีนี้ในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยเนาะนั่งอยู่ไป ที่นี่ในถ้ำนี่มันเงียบมันสงัด ได้ยินแต่เสียงน้ำมันไหลตุ๊ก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 ขึ้นมาอย่างอื่นมันไม่ค่อยได้ยิน มันก็จะได้ยินไอ้พวกกระแตพวกอะไรต่างๆสัตว์เลื้อยคลานจิ๊ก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 เนี่ยมันได้ยินอยู่ ทีนี้พอมันนั่งไปถึงครึ่งคืนนะนะ เรากำลังนั่งสมาธินั่งฌานเลยนะมันน่าจะได้ฌานอยู่หรอก นั่งไป อยู่ๆอ่ะ ปรากฏคือว่ามันมีภาพมันมันมีมันมีมันมีถนนอยู่เส้นหนึ่งเนี่ย มันเดินตรงเข้ามาหาถ้ำเรา แล้วในถนนนั้นเนี่ย มันมีงูมามีงูตัวใหญ่ๆนะมาสิบตัว มันเลื่อยมาเนี่ยมันเลื่อยเบียดกันมานะออกจากถ้ำมานะ มาเสร็จปั๊บ พอมันมา ทีนี้บางทีเนี่ย เราก็เห็นเป็นตัวคน บางทีมันก็เห็นเป็นงู บางทีมันก็เห็นเป็นตัวคนมันสลับซับซ้อนกันอยู่ในในภาพนั่นนะ พอมันเดินมามันมาถึงเราเนี่ยมันเลื่อยมาถึงเราปั๊บ ไอ้หัวหน้าใหญ่มันก็หยุดชะงัก มันก็มองเราเฮ้ย ใครมันมานั่งขวางทางเราวะนี่วะ เออจริงด้วยสิ เอ๊ะ ไอ้นี่มันแน่นี่วะมันมายืนขวางหน้าเรานี่มันมานั่งขวางหน้าเรานี่ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าลาภเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราเหล่านี้ เฮ้ยมึงพูดอย่างนั้นได้ยังไงตัวแค่นี้มันจะกินอิ่มได้ยังไง เอ้า ถ้ามันไม่อิ่มก็กินมันก่อนถ้ามันไม่อิ่มก็ก็ค่อยหาใหม่ก็ได้ นี่ลาภมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนี่ลาภป่าเกิดขึ้นแล้ว เออ ก็ใช่ อย่างเงี้ย เอ๊ หลายเดือนมาแล้วดีว่าเราไม่เคยเจอลาภเราไม่เคยเจอเจอลาภลาภเขาเนี่ยเราไม่เคยเจอลาภง่ายๆอย่างนี้สักทีเลยนี่ว่า เราไม่เคยเจอลาภง่ายๆสักทีนี่ว่า เอ๊ะ พอไปไปมามา
อันนี้คือวันนั้นคุณ
พอแต่มันมาพูดขึ้นมาปั๊บมันก็ จะเอาจะจะว่า จะไปคอยทำไมเรามึงจะกินอะไร กูจะกินหัว กูจะกินตัวไอ้คนนั้นอ่ะกูกินขา กูจะกินพุงกูจะกินแขน มันยื้อแย่งกันหวังว่ามันจะแบ่งร่างของเราเนี่ยออกเป็นชิ้นๆขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องไปพูดมันมากหรอกกินมันไปเลยไอ้ส่วนที่เหลือก็ค่อยว่ากันละ ได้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 เอาอย่างนั้นจัดการเลย ก็ปรากฏขึ้นมาว่าอยู่ๆมันก็เหมือนกับว่ามันมารัดเราเนี่ยมันก็มารัดเราปุ๊บขึ้นมา เราก็ดิ้นเลยพอมันรัดเราปั๊บเนี่ยมันทำให้เราสะดุ้งเฮือกขึ้นมาตื่นแหละตื่นในตื่นใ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 นภวังค์นั่นแหละ พอตื่นขึ้นมามันดันมาเป็นงูจิง